เรียนท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ท่านผู้อำนวยการสำนักอนามัยกรุงเทพมหานคร และแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน เข้าสู่พิธีบริจาควัคซีนป้องกันโรค มือเท้าปากจากเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ให้กับกรุงเทพมหานครค่ะ
ก็ขอบพระคุณท่านเภสัชกรวีระชัย ธารมณีวงศ์นะฮะกรรมการผู้จัดการบริษัท Biovalys จำกัด ก็ได้มอบวัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากจากเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพัน โดส มูลค่า สองจุดห้า ล้านบาทให้กับกรุงเทพมหานครให้ใช้กับเด็ก โอเค ขอบพระคุณมากนะครับขอบคุณนะครับ
ครับครับขอบคุณครับท่าน
เชื้อวัคซีน อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยก่อให้เกิดโรคมือเท้าปากนะครับ ซึ่งจะเป็นกับเด็ก โดยเฉพาะเด็กเล็กอายุต่ำกว่า ห้า ปี มันก็จะระบาดช่วงฤดูฝนนะครับ ระบาดช่วงฤดูฝนตั้งแต่ช่วงมิถุนาถึงกันยาเนี่ยจะมีผู้ที่เด็กๆที่ติดเชื้อค่อนข้างเยอะ ส่วนใหญ่เนี่ยอาการก็จะไม่รุนแรงครับ เด็กอาจจะมีอาการไข้นะครับ มีอาการกินไม่ได้เนื่องจากมีแผลในปาก มีผื่นตามตัวแต่ มีสายพันธุ์หนึ่งของโรคมือเท้าปากก็คือ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งอันเนี้ยอาจจะทำมีความเสี่ยงทำให้เกิดเรื่องของสมองอักเสบ กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบ มีการอักเสบของระบบทางเดินหายใจได้ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตได้ อันนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ในปีการระบาดของเชื้อมือเท้าปากเนี่ย ถ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี่ขึ้นสูงเลยครับ สองพันห้าร้อย กว่า คนต่อประชากรแสนหนึ่งนะครับ แล้วก็ปีที่แล้วเนี่ย อาจจะอาจจะยังไม่ครบ ยังไม่มีรายงานออกมาจากกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ซึ่งก็นับว่าเป็นโรคที่พบบ่อยในเด็กๆ ทำให้เด็กขาดโรงเรียน แล้วก็มีความเสี่ยงได้ โดยปกติโรคนี้ถ้าระบาดในโรงเรียนกทมนะฮะ ถ้ามีเด็กป่วยหลายๆคนเนี่ยเราก็ต้องปิดห้องเรียน ทำความสะอาด ดังนั้นโรคนี้เหล่านี้เนี่ยก็เป็นโรคที่ควรจะต้องดำเนินการป้องกันครับ เรื่องของวัคซีน อี วี เจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยนะครับ ก็เราฉีดสองครั้งนะครับ ในช่วงอายุ หก เดือนจนถึงอายุ เจ็ดสิบเอ็ด เดือนก็คือหก อ่า ห้าปี ก่อนถึง หก ปี หก ปีนะครับ ซึ่งเป็นช่วงที่เด็กๆเขาจะติดได้ ฉีดสองครั้งครับ ห่างกันหนึ่งเดือน ตอนนี้ทางสมาคมโรคติดเชื้อเด็กยัง แนะนำให้สองครั้งพอแล้วแล้วก็จะฉีดแล้วก็จะดูไปตลอดนะครับเนื่องจากโรคนี้ในผู้ใหญ่เราเจอน้อยประสิทธิภาพนี้ได้ทราบจาก ในในเรื่องของวัคซีนเนี่ยปัจจุบันมีประสิทธิภาพสูงสามารถจะป้องกันเรื่องของเชื้อ อี วี เจ็ดสิบเอ็ด ซึ่งเป็นสายพันธุ์รุนแรงได้ มากเลยนะครับทำให้ลดจำนวนลงได้ก็เป็นวัคซีนที่ดีครับ ครับทางกทมก็ขอขอบคุณทางบริษัท Biovalys นะครับที่ได้บริจาควัคซีนนี้จำนวน หนึ่งพัน โดสเนี่ยนะครับให้กับเด็กนะครับซึ่งวันนี้ก็อยู่ในในเฟสนี้จะอยู่ในสถานรับเลี้ยงเด็กหรือสถานเด็กอ่อนนะครับศูนย์เด็กอ่อนเด็กเล็กของสำนักอนามัย สิบเอ็ด แห่ง นะครับซึ่งจะมีเด็กอยู่จำนวนหนึ่งก็จะได้เด็กถึง ห้าร้อย คนนะครับก็นับว่าเป็นบุญกุศลอย่างสูงนะครับมีความกรุณากับเด็กๆของกทมทำให้เขาไม่ไม่ป่วยด้วยโรคนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนนะครับหากมีโอกาสนะครับวัคซีนเหล่านี้ป้องกัน เชื้อรุนแรงได้นะครับลดอัตราการตายได้ลดการเป็นสมองอักเสบลดการเป็นกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็หากผู้ปกครองนะครับในปัจจุบันในวัคซีนนี้ก็มีแพร่หลายอยู่ในโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนหลายแห่งก็เชิญชวนครับ มารับวัคซีนเหล่านี้ครับ
ครับบริษัท Biovalys เนี่ยเป็นบริษัทที่นำเข้าวัคซีนที่มีประสิทธิภาพและก็ผลข้างเคียงค่อนข้างน้อยนะครับเพื่อที่จะจัดจำหน่ายแล้วก็กระจายให้กับสถานพยาบาลในประเทศไทยเนี่ยทั่วประเทศนะครับคราวนี้ในแง่ของวัคซีนมือเท้าปากเนี่ยจะเกิดขึ้นในเด็กเล็กอายุสอง เอ่อ หก หกเดือนถึงห้าขวบนะฮะแล้วการเข้าถึงวัคซีนของเด็กไทยเนี่ยค่อนข้างจำกัดนะครับมีหลายๆปัจจัยนะครับแต่ว่าปัจจัยหนึ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของเศรษฐฐานะนะครับดังนั้นบริษัทเนี่ยเล็งเห็นถึงเรื่องความสำคัญของการให้วัคซีนมือเท้าปากเพื่อให้มีการ coverage ในเด็กไทยให้มากที่สุดก็เลยให้ได้ให้ทางกทมได้ช่วยกรุณาเป็นตัวกลางหรือเป็นสื่อในการที่จะช่วยกระจายวัคซีนตัวนี้เพื่อทำให้เด็กไทยของเราเนี่ยได้รับวัคซีนที่ มากขึ้นและเข้าถึงวัคซีนได้ง่ายขึ้นนะครับอันนี้เป็นจุดประสงค์หลักที่เราให้ทางกทมช่วยกรุณาตรงนี้นะครับ ครับจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของการช่วยเหลือสังคมเนี่ยเป็นพันธกิจหนึ่งที่สำคัญตั้งแต่เราเปิดบริษัทมานะครับเราเป็นสิ่งที่เรายึดมั่นแล้วก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องมาตลอดนะครับจะเห็นได้ว่าเราเคยบริจาควัคซีนป้องกันโรคโปลิโอให้กับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะครับเรามีการบริจาควัคซีนป้องกันโรคพิษสุนัขบ้าให้กับสถานโสภาสภากาชาดไทยทุกๆปีนะครับเรามีการบริจาคตู้กดน้ำให้ทุนการศึกษากับเด็กๆเนี่ยทั่วประเทศเป็น สิ่งที่เราพยายามที่จะช่วยเหลือสังคมแล้วก็ยกระดับคุณภาพชีวิตให้กับสังคมไทยนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยการที่เราบริจาควัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากให้กับทางกทมเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมได้เรียนไปแล้วว่าสามารถที่จะทำให้เด็กไทยเนี่ยเข้าถึงได้วัคซีนได้มากขึ้นโดยกทมเป็นสื่อกลางที่จะช่วยเราในการกระจายวัคซีนตรงนี้นะครับ คือถ้าพูดถึงวัคซีนนะครับ วัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่ใช้ป้องกันโรคไม่ได้ใช้รักษานะครับทีนี้วัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากก็คือป้องกันการเกิดโรคดังกล่าวนะครับ โรคดังกล่าวเนี่ยเมื่อเป็นแล้วเด็กค่อนข้างที่จะทุกข์ทรมาน เพราะว่าจะเป็นตุ่มที่มือที่เท้าและที่ปากจะรับประทานน้ำอาหารเนี่ยค่อนข้างลำบากนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นในเด็กอายุ หก เดือนถึง ห้า ขวบนะครับ คราวนี้เมื่อเราให้วัคซีนป้องกันโรคไปเนี่ยวัคซีนตัวนี้มีประสิทธิภาพเนี่ยสูงมากประมาณ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็รับประกันได้ว่าเด็กที่ได้รับวัคซีนเนี่ยทุกคนเนี่ยโอกาสที่จะติดเชื้อตัวนี้มีน้อยมาก หรือถ้าติดเชื้อแล้วก็อาจจะมีอาการที่ไม่ไม่รุนแรงมากนะครับ ดังนั้นการให้วัคซีนป้องกันโรคมือเท้าปากเนี่ย เป็นวิธีการหนึ่งนะครับในการรับมือกับ การระบาดของโรคมือเท้าปาก นอกเหนือจากเรื่องของสุขอนามัย หรือวิธีการต่างๆตามที่ทางสำนักอนามัยเนี่ยได้ได้ได้นำเสนอแล้ว แต่ว่าวิธีที่ได้ผลมากที่สุดในการรับมือกับโรคมือเท้าปากก็คือการให้วัคซีนป้องกันโรคครับ